นี่ครับเทคนิคครับ ไม่พลาดจริงๆครับเทคนิคครับเทคนิคนี้ ก็คือตีขึ้นตลิ่งแล้วก็ลากลงมาครับมันปลามันจะกัดมันจะไม่ค่อยระแวงครับ พอเหยื่อตกปุ๊บมันก็ กัดเลยฮะ ครับก็สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นคลิป แรกนะของของปีนี้เลยนะ เว้นไปประมาณสองเดือนกว่าๆครับน่าจะประมาณสักสองเดือนครึ่งได้ครับก็หยุดตกปลาไป ตอนนี้ก็ มีเวลาว่างแล้วก็ออกมาทำคลิปอีกเหมือนเดิมครับมาให้นานาได้ชมกันนะ วันนี้ก็ออกมาตกปลาคลองธรรมชาตินี่นะใกล้ๆบ้านเหมือนเดิมครับหมายเดิมๆนี่ครับ แต่ว่า โอ้โหดูจากสภาพหมายแล้ว ค่อนข้างจะลำบากนะดูเดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายก่อนนะ ประมาณนี้เลยฮะโอ้โหผักบุ้งผักตบชวา เต็มคลองครับ ก็จะมีช่องอยู่ไม่กี่ช่องหรอกครับเดี๋ยว ลองไปดูนะครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะฮะมีเวลาประมาณสองชั่วโมงครับผมเดี๋ยวลองไล่ตีดู โอเคครับไปชมกันครับผม ครับก็เดี๋ยวประเดิมด้วยเหยื่อผิวน้ำก่อนนะกันนะครับ นี่เหยื่อที่ใช้จะเป็น เหยื่อเด็กตกปลา airline ครับเป็นเหยื่อรุ่นเก่าละ แต่ใช้ดีครับรุ่นนี้ผมใช้ก็ ปลากัดแล้วมันมันวัดติดง่ายครับ กัดดีฮะ เดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ ลองเคาะๆตามเนี่ยกอผักบุ้งเนี่ยฮะเคาะๆเอาเบาๆนะฮะ เพราะว่าดูจากสภาพหมายแล้วมันไม่ค่อยมีหมายโล่งๆให้เราได้ตีหรอกฮะ เคาะๆตามกอผักบุ้งเนี่ยฮะถ้ามีตัวก็น่าจะกัดนะฮะ นะ น้ำมันออก สีออกน้ำตาล ออกออกจอกเขียวอะมันใกล้ใกล้จอกเขียวแล้ว ดูแล้วว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ยังเงียบอยู่ยังไม่มีอาการนะ คราวนี้ผมก็มาบ่อยฮะก็มาทีไรก็ไม่เคยพลาดนะได้ตลอดนะ ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ตัวเล็กตัวใหญ่นะ มาถึงหมายนี้แล้วนะฮะ หมายเด็ดครับ หมายเด็ดในตำนานของผมนะ <laughs> ถ้าใครเคยดูคลิปผมก็น่าจะจำได้ครับหมายนี้โอ้โห มาทีไรก็ได้ตัวครับมาดูดิวันนี้จะได้ตัวไหม มาหมายนี้ทีไรไม่เคยพลาดนะ แต่วันนี้ดูสีน้ำแล้วโอ้โหแบบขุ่นจัดเลยฮะ ขุ่นแบบ ขุ่นจะเขียวอ่ะเกือบเขียวอ่ะ ผักมันเน่าครับ ดูครับว่าจะมีตัวไหมวันนี้ เทคนิคของผมก็คือว่าที่ผมใช้ประจำนะเทคนิคของผมนะก็คือตีให้ขึ้นตลิ่งไว้ก่อนครับ แล้วค่อยเคาะลงมา ยิ่งเหยื่อยิ่งยิ่งเหยื่อที่มันมีน้ำหนักฮะก็ยิ่ง ต้องตีให้มันลงน้ำเบาๆที่สุดฮะ บางทีปลามันตื่นนะมันเหยื่อมันตัวใหญ่แล้วมันตกตกน้ำแรงเนี่ยปลามันอาจจะตื่นได้ฮะ ผมก็เลยจะเน้นตีให้มันตกตรงบริเวณตลิ่งไว้ก่อนฮะ แล้วก็ค่อยเคาะลงมา แบบนี้ปลามันจะกัดแบบ ไม่ระแวง ยังเลยครับ น้ำมันขุ่นนะครับ นั่นไงครับผมว่าแล้ว นี่ครับเทคนิคครับ ไม่พลาดจริงๆครับเทคนิคครับเทคนิคนี้ ก็คือตีขึ้นตลิ่งแล้วก็ลากลงมาครับมันปลามันจะกัดมันจะไม่ค่อยระแวงครับ พอเหยื่อตกปุ๊บมันก็ กัดเลยฮะ แต่ว่าตัวเล็กไปหน่อยครับตัวนี้ผมปล่อยไปแล้วกันฮะ ตัวน่าจะสักสองขีดได้มั้ง วัดทะลุแก้มเลยฮะ เบ็ดเบ็ดเบอร์สี่โอนะฮะ นะฮะคุณผู้ชม ตัวไม่ใหญ่ครับประมาณสองขีดได้ครับเดี๋ยวผมปล่อยไปนะฮะ ให้มันโตก่อน ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันไม้ต่อไปนะจะมีตัวใหญ่ไหมฮะ ปกติผมมาช่องนี้เนี่ยโอ้โหกัดแหลกลานนะ นี่โดนทีเดียวครับ ย้ายไม้ เดี๋ยวลองเป็น เปลี่ยนเป็น action แบบมีเสียงบ้างนะฮะ เป็นกบยางแบบมีเสียงนะฮะลองดูนะฮะ เนื่องจากว่าน้ำขุ่นครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูฮะ ใช้เสียงใช้ action เสียงเรียกความสนใจนะฮะ ตัวเล็กครับตัวเล็กกัดอืมกัดเดียวสองทีแล้ว อืมสองที ตัวเล็กครับ <laughs> กัดจุ๊บเบาๆครับตัวเล็กครับ ที กัดสองทีนะเมื่อกี้นะตัวเล็กนะ กัดทีแรกคายมาแล้วมันซ้ำสองอีกทีหนึ่งแล้วผมก็วัดไม่ติดฮะ อืม อืม กลับมาหมายเดิมอีกรอบนะฮะ คาใจครับ คิดว่ามันน่าจะมีตัวมากกว่านี้ฮะเมื่อกี้มันโดนแค่ทีเดียว อืมกัดไม่โดนครับอืม ตัวเล็กครับตัวเล็ก กัดแต่ไม่โดนนะตัวเล็กไปหน่อย โอ้โหอยู่เนี่ย ไม่โดนนะกัดไม่โดนนะโอ้โหเหยื่อมันกำลังจะขึ้นนะ กัดดุมากเลยนะ กัดเหยื่อกระเด็นขึ้นมาเลยนะ มันชอบเหยื่อมีเสียงนี่เอง กัดเดือดเลยครับเมื่อกี้นะ ดูดิมันยังอยู่ไหม กัดเหยื่อกระเด็นขึ้นบนกอผักเลยนะ เน้นๆเลยครับหลุด โอ้โห กัดเน้นๆเลยครับเมื่อกี้โอ้โหเสียดายครับหลุดเลยฮะ โอเคฮะนะนะก็ผลงานวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนฮะ ก็เกือบจะดีฮะ เกือบดีแล้วก็เกือบแห้ว ก็ได้มาแค่ตัวเดียวครับผม แต่ว่าตัวมันเล็กไปหน่อยผมก็เลยปล่อยไป แต่ก็มีกัดหลายทีฮะกัดประมาณสี่ห้าทีก็วัดหลุดบ้างอะไรบ้าง ตัวเล็กกัดก็มีหลายทีแล้วก็ ช็อตสุดท้ายก็คือน่าจะตัวใหญ่แหละกัดแล้วทีนี้ผมวัดแล้วมัน เซตเบรกน้อยไปหน่อย ก็หลุดหลุดไปสุดท้าย โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับ การเข้ามารับชมนะยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ